รู้ไหม ผิวเราต้องเผชิญกับอะไรบ้าง ทั้งแสงแดดมลพิษ ฝุ่นควัน นอนน้อย ใต้ตาคล้ำ เลเซอร์สารพัด สิ่งสกปรกบนหมอน แถมสิวยังรุมเร้าอีก ทำไงดี สวัสดีค่ะ หญิงแย้เองนะคะ เห็นตัวอย่างมาแล้วสินะว่าวันวันหนึ่งเนี่ย ผิวของเราเจออะไรกันบ้าง ได้แก่ นอนไม่หลับกระสับกระส่ายตับพิการอาหารไม่ย่อยลิ้นก่อยทานอาหารไม่อร่อยไม่รู้รส
ท้องอืดไม่ตดมีกรดในกระเพาะอาหารกระดูกก็หลอฟันก็ปวดเป็นประหลุดในลำไส้เวลาหายใจเหม็นเหม็นเช้าเย็นอาเจียนวิงเวียนศีรษะบอดเป็นแผลขี้รังแคเต็มหนังศีรษะถ่ายอุจจาระไม่ออกหัวเข่าข้อศอกถลกถลอกตกสะเก็ดเป็นเม็ดผื่นคัน
คือก็อย่างที่บอกนะ แสงแดดนี่อันตรายมาก มันทำให้ผิวเราดำ แก่ เหี่ยว ย่น ไหม้ พังพินาศนะคะ รวมไปถึงไปทำทรีทเมนต์เลเซอร์เอาขนออกนู่นนี่นั่น มันก็อาจจะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีอาการคันมีผื่นนู่นนี่นั่นขึ้นได้นะคะ ทีนี้แยกก็เลยมีตัวช่วยที่ดีงามพระรามแปดมากๆ นั่นก็คือ Smooto Aloe E Snail Bright Gel เป็น Soothing and Moisturizer Aloe Vera เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเจลว่านหางจระเข้ที่มีส่วนผสมของเมือกหอยทาก วิตามิน อี hyaluronic acid ซึ่งมันดีงามพระรามแปดมากจริงๆ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ เฮ้ย น่ากินมากเลยอ่ะแกแนะนำว่าให้แช่ตู้เย็นไว้ หนึ่ง เวลาใช้ตอนที่เขาเย็นเนี่ย คือจะสดชื่นมาก สอง ก็คือมันจะช่วยคงประสิทธิภาพได้ยาวนานยิ่งขึ้น คนที่มีปัญหาเรื่องรอยสิว รอยแดงรอยดำ ช่วยทำให้ผิวตรงนั้นน่ะ มันหายไวยิ่งขึ้น ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวโดยที่ผิวของเราเนี่ยไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของแผลเป็นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีพวกแผลเป็นอะไรพวกนี้ก็สามารถช่วยได้เหมือนกัน หลายคนจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าคุณสมบัติดีงามขนาดนี้มันจะใช้ได้บ่อยแค่ไหนนะคะ ต้องบอกเลยว่าใช้ได้ทั้งวัน ใช้ได้ตลอดเวลา เพราะว่ามันคือส่วนผสมธรรมชาติที่ไม่ระคายเคืองต่อผิว ไม่ใช่แบบทิ้งไว้สักพักจะคันยิบยิบไม่นะคะ มาดูวิธีการใช้กันเลยนะคะ ปึ๊บ แล้วก็ทาทั่วใบหน้าบางๆ โอ้ย สดชื่น แล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครแต่งหน้าต้องบอกเลยว่าเจ้า Smooto เนี่ยจะช่วยให้เครื่องสำอางเนี่ยติดทนนานยิ่งขึ้นด้วย มันดีมากๆเลย สมมุติว่าใครนอนดึกใต้ตาคล้ำนะคะ อย่าลืมแช่ให้เย็นๆเย็นๆไปเลย แล้วก็เอาสำลีมา นี่เหยาะเจ้า Smooto ลงไป แล้วก็ โปะไว้เลยที่ใต้ตา ใครที่แบบมีถุงใต้ตา ตาคล้ำ อดหลับอดนอน จัดด่วนให้ไว คุณสมบัติเขายังไม่หมดนะ ต้องบอกเลยว่า คือเราอาจจะเคยไปทะลงทะเลอย่างเงี้ย แล้วเราก็หาพวก after sun อะ Smooto นี่แหละช่วยได้จริง คือมันเป็น after sun นะ เรียกว่าพอเราไปโดนแดดทะลงทะเลมาแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย พอเราอาบน้ำก็ให้รีบทารีบโบกทั้งร่างกายแล้วก็ผิวหน้าจะโอเคและดีงามพระรามแปดมากๆเลย เราก็สามารถที่จะบำรุงเล็บมือ ถ้าใครข้อศอกด้าน หัวเข่าด้าน ทาหนาๆไว้เลยอะแล้วก็ทิ้งไว้ เนี่ยหลายคนก็บอกว่าอ้าวจริงๆแล้วพวกเจลว่านหางจระเข้ก็มีแบรนด์อื่นเยอะแยะไปแล้วทำไมแยะถึงเลือก Smooto ล่ะคือต้องบอกเลยว่า Smooto มันมีความเข้มข้นของว่านหางจระเข้ตั้ง เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือเยอะมากเยอะที่สุดเลยอะแนะนำเลยว่าให้ใช้นางนะคะโอ้ย มันนุ่มมันฉ่ำแล้วมันก็เด้ง